ครับ ครับก็นึกใส่บาตรหลวงพี่นะครับแต่แกงหน่อไม้ไก่ข้าวเปล่าน้ำเปล่าแล้วก็บัวลอยครับรูปน้ำรูปแบบครับสาธุสาธุครับ
อธิษฐานส่งบุญนี้อุทิศให้คุณแม่ของผู้มีพระคุณและก็ผู้ที่ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วด้วยเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพะลังสุขกายสุขใจแข็งแรงร่ำรวยใจโย
สาธุสาธุครับก็วันนี้ก็สบายกับพี่นะครับ อันนี้ก็ได้แกง หน่อไม้ไก่ข้าวเปล่าน้ำเปล่าแล้วก็บัวลอยของหวานนะครับ ก็ร่วมมือสาธุได้นะครับก็ขอโมทนาทุกท่านครับ ที่ตื่นมาได้ใส่บาตรได้สวดมนต์ได้สติอ่าก็ดูวันนี้ก็ดูครับ คนเริ่มมาใส่บาตรนะครับ ก็โมทนาสาธุทุกท่านครับตื่นมาได้ใส่บาตรได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิได้เจริญสตินะครับมี ก็มีเวลาก็เข้าห้องพระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสติไป ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปครับผมอ่า กับเราครับคนที่ไม่มีเวลานั่งสมาธิเราก็ดูเจริญสติไป นะครับดูลมหายใจเข้าออกไปดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะดูไปถึงไหนเราก็ดูจนว่าหมดลมหายใจนะครับ เราก็ดูสติไปดูลมหายใจเข้าออกไป เนี่ยเราเดินนี้ก็รู้ว่าก้าวขา ซ้ายหรือขวานะครับจริงๆไม่มีขาซ้ายขาขวานะครับ เราก็ใส่สมมุติบัญญัติไปให้เราจำแล้ว ก็ต้องเพ่งต้องจดจ่อไว้ก่อนนะครับสับเข้าไป ลมหายใจเข้าออกก็ดูไปรู้ไปหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจสั้นก็รู้หายใจยาวก็รู้ครับ เราก็ดูไปเรื่อยครับปฏิบัติไปเรื่อยครับเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาในการที่จะไปนั่งสมาธิเอ่อ เราเจริญสติในชีวิตประจำวันแล้วก็ดูไปมีเวลาก็แวะมาดูลมหายใจเข้าออกบ้างเพ่งดู จะดูเพ่งท้องยุบ ท้องยุบท้องพองก็ได้ครับหรือจะพุทโธก็หรือสัมมาอรหังก็ได้ครับถูกทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรผิดครับเพียงแต่ว่าจริตเราจะเอาแบบไหนได้เออถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับอ่าใครถนัดยุบหนอพองหนอก็ว่าไปใครถนัดพุทโธก็ดูไปใครถนัดสัมมาอรหังก็ดูไปใครถนัด อานาปานสติดูลมหายใจก็ใครกำหนดจิตอยู่ที่กลางหน้าผากก็กำหนดไปครับ ก็ต้องเพ่งต้องจ้องต้องทำนะครับเพราะว่าเรายังไม่ชินหรือทำให้มันชินก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆชินไปค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องเพ่งจ้องจ้องมองอะไรเพ่งอะไรมากมายแต่ใช้คำว่าเพ่งใช้คำว่าจ้อง ใช้คำว่าบังคับหรือใช้ว่าทำเอานะก็เพื่อให้รู้ว่าเราปฏิบัตินะครับ แต่แต่ถ้าเราไปเพ่งแบบมากๆนั้นก็อย่างนั้นก็ไม่ดีนะครับทำให้เราเปียกหัวเวียนหัวนะครับเราก็ปล่อยวางๆสบายๆหลับตาหรือไม่หลับตาเราก็ดูไปนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกครับ เมื่อวานตกบ่ายตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองก็ตกไม่นานครับ เมื่อวานตก ไม่นานเท่าไหร่วันก่อนโหตกตั้งแต่เก้าโมงยันเที่ยงวันก่อนก็ตกตั้งแต่บ่ายยันห้าโมงครับ เมื่อวานก็สั้นเลยครับตกบ่ายโมงถึงบ่ายสองอ่าก็ค่อยชั่วหน่อยครับแต่กลางคืนก็ตกอีกครับเนี่ย อากาศเย็นสบายเลยครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับไปไหนมาไหนก็ขอโมทนาทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับสาธุสาธุอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ